สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Meta City M นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ Sandbox Open World นะครับผมมีรูปแบบการเล่นไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้การขุดการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์ตกปลาทำอาหารเหมือนพวก The Sims หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ยังสามารถเจอผู้เล่นอื่นๆภายในเกมได้ด้วยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมนี้กันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอารมณ์เหมือนพวก The Sims เหมือนกันนะนี่ก็จะมีบ้านผู้เล่นอื่นๆนะครับอยู่บริเวณรอบๆเราหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็มีผู้เล่นอื่นวิ่งไปวิ่งมาเนาะนี่ก็จะเป็นตัวเมืองนะครับนี่ใหญ่แบบนี้เลยนะจะมีผู้เล่นอื่นรอบๆนะครับเห็นปะ ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็น sandbox แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับการเล่นของเกมนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปสามารถตัดไม้นู่นนี่นั่นได้นะครับตอนนี้เรามีขวานแล้วเดี๋ยวเราวิ่งไป ตัดไม้กันก่อนเดี๋ยวกดปุ่มผิดนะครับจะกระโดดนะ นี่ สามารถตัดไม้ได้นะแต่ว่าตอนนี้ตัวเครื่องมือผมยังไม่พร้อมนะครับเราต้องไปทำการทำ quest หรือทำภารกิจก่อนอีกอย่างนึงนะครับเกมนะตอนนี้ยังค่อนข้างกระตุกนะแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างหน่วงนะครับขนาดเปิดให้ลองเล่นใน store ประเทศไทยนะยังมีปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าเกมบางทีก็เข้ายากบางทีก็ warp บางทีก็ delay หรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับอันนี้เราตัดเถาวัลย์ก่อน นี่แอนิเมชันการเคลื่อนไหวหรือการควบคุมเวลาที่แบบ กระทำกับสิ่งของเช่นการตัดไม้การอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันยังแปลกๆนะอาจจะต้องรอ เสียงเอฟเฟกต์ไม่มีเลยไม่รู้เป็นที่โทรศัพท์ผมหรือว่าอะไร นะเข้าบ้านไปนะครับอันนี้ในบ้านนะเรามาดูกันว่าใครที่เป็นสาวกเกี่ยวกับการแต่งบ้านนะครับมันจะตอบโจทย์หรือเปล่าสำหรับเกมตัวนี้ นี่ครับอันนี้จะเป็นบ้านแบบร้ายๆเลยท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรเลยนะมีแค่ประตูแล้วก็มีลังอยู่ นะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ลังนะครับ ไอหุ่นที่แบบตามเราเนี่ยมันจะเป็น NPC ที่แบบติดตัวเรานะตั้งแต่ตอนที่แบบเรามาโลกนี้อะไรประมาณนี้นะครับ หยิบกล่องกันฟึบนี่ครับก็จะเป็นพวกของเกี่ยวกับการแต่งบ้านนะ โอเคเปลี่ยน wallpaper นะครับผมให้มาตรงนี้ด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีคำสั่งเกี่ยวกับการแต่งบ้านอยู่ เนาะ ฮะ เฮ้ยคือมันเปลี่ยนแบบนี้เลยเหรอ คือทีเดียวทั้งแถบเลยเนาะ อันไหนดีล่ะ เนี่ย ผมเอาอันนี้แล้วกัน ใช้ไม่ได้แล้วเหรอหรือว่ามันใช้ไปแล้วเหรอ โอ้ my god เรียบร้อยแล้ว คือกดทีเดียวคือเปลี่ยนไปเลยแล้วก็เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม <laughs> เปลี่ยนกลับมาได้แล้วนะ โอเค จัดที่นอนนะครับ เดี๋ยวทำการจัดที่นอนนะ เปิดก่อนนะครับเปิดพวกเฟอร์นิเจอร์นะ นี่เรียบร้อยครับ มันดู แฟนซีแฟนซีเหมือนกันนะ ลองนั่งดิ ฟึบ นั่งเฉยๆเนี่ยนะ นั่งเฉยๆเป็นการเหมือนการเพิ่มพลังงานนะผู้ชมครับเห็นปะด้านซ้ายบนมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพวก stamina อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็จะเป็นการพักผ่อนถือว่าโคตรดีเลยนะไอ้ที่ขึ้นเป็นวิแบบนี้นะครับถือว่าดีมาก สามารถนอนพักผ่อนได้ด้วยนะครับนอนพักผ่อนไปเลยนะครับเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยนะครับ ตื่นมา stamina ต้องเต็มอะไรแบบนี้นะ ออกลุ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 ก หายง่วงแล้วนะครับตื่นเช้าแล้วนอนแม่งโคตรเร็วเลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านผู้เล่นอื่นนะครับ นี่ก็มีเนาะเราลองเลือกไปเยี่ยม เพิ่มเพื่อน ไปก่อน จะมีใครรับผมไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวภารกิจต่อนะครับมันจะมีภารกิจไปเยี่ยมบ้านนะแต่เหมือนตอนนี้ ไม่อ่านฐานข้อมูลนะครับว่า เขาเรียกอะไร น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบั๊กแล้วแน่เลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปเยี่ยมบ้านผู้เล่นอื่นเองแล้วกันเนาะมันจะอยู่บริเวณรอบๆอะครับ อ่ะโดดปุ๊บ นี่อันนี้จะเป็นบ้านผู้เล่นอื่นนะครับที่อยู่ติดๆเรานะ เดี๋ยวปิดไปก่อน อันนี้นี่บ้านผู้เล่นอื่นแบบนี้นะครับ ก็จะมีผู้เล่นนะครับนี่ เห็นไหมเขามาแบบ เล่นกันเราสามารถเข้าบ้านเขาได้นะเราสามารถเข้าไปดูนะครับว่าในบ้านเขาแต่งเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างนี่ครับในส่วนของตัวกำแพงแต่งอะไรบ้างสรุป ไม่ได้แต่งอะไรเลยเขาเพิ่งมาท่านผู้ชม เขาเพิ่งย้ายมาแน่เลยก็คือบ้านเหมือนของเราตอนแรกตอนที่เรายังไม่ได้ทำสีทำผนังทำพื้นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับยังไม่ได้เปิดเฟอร์นิเจอร์เลยนะ อันนี้จะเป็นของรอบๆบ้านเขานะ อีกอย่างหนึ่งนะที่เจอนะก็คือเหมือนมันโหลดพวกฉากหรือพวกอะไรแบบเนี้ย ไม่ทัน อันนี้บ้านของเรานะครับมันมีคำสั่งไปบ้านของเรานู่นนี่นั่นด้วยนะครับผม หลักๆก็จะเป็นการเล่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี การไปพูดคุยกับผู้เล่นอื่นนะครับแตะที่เพื่อนได้ไหม ถ้ามันแตะไม่ได้เนาะจริงๆถ้าแตะได้นะ เพิ่มเพื่อนตรงนี้โคตรง่ายเลยเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูระบบอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับด้านขวาบนเนาะก็จะมีรูปน้องตัวนี้นะครับผมชิปนะครับ น้องตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างเนาะก็จะมีเกี่ยวกับการผลิตอยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆจะปลดล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องแปรรูปนะครับสามารถคราฟของเพิ่มเติมได้แต่ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมบั๊กไม่สามารถเล่น quest ถัดไปได้นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็จะมีพวกงานหรือภารกิจนะครับที่เราสามารถทำได้มีมินิเกมต่างๆนะมีกิจกรรมนะอยู่ในน้องคนนี้หมดเลยนะครับก็คือเป็นเหมือนหุ่นยนต์ผู้ช่วยเรา ประมาณนั้น นี่เป้ก็เปิดจากน้องได้เลยนะครับการผลิตก็บอกไปเมื่อกี้แล้วเนาะ บ้านนะครับนี่ก็จะมีบอกอยู่นะว่าบ้านเรามี status อะไรบ้างการสร้างลำดับอะไรแบบนี้นะครับพื้นฐานเนาะมีเพื่อนเรามีเพื่อนใครบ้าง เนาะเราไปบ้านไอ้นั่นไม่ได้นะครับนี่ทางข้อมูลว่างเปล่านะจริงๆเป็น quest มันควรไปได้ใช่ไหมอาจจะออกเข้าใหม่แล้วหายหรือไม่หายเลยก็ได้เนาะหอการค้านะครับก็จะมีห้างสรรพสินค้านะครับขายพวกของจิปาถะไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับชุด เนี่ยเราสามารถแต่งดูได้นะคือใครที่ชื่นชอบพวก sandbox หรือว่าเกมพวกไลฟ์สไตล์คล้ายพวก The Sims อะไรแบบเนี้ยผมว่าเกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ แต่รอเปิดให้บริการเต็มๆดีกว่านะครับเล่นตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ตัว test นะเดี๋ยวพอปิด test ก็ทำการ reset ข้อมูลนะครับเปิดจริงเราก็ต้องเล่นใหม่อะไรแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวจะมีวิชาชีพด้วยนะครับน่าจะสามารถทำงานอะไรแบบนี้ได้นะแต่ไม่รู้ว่ามีอาชีพไหนบ้างเราต้องรอติดตามนะครับด้านขวาล่างเนาะต่อมาก็เป็นหีบสมบัตินะครับมันกาชาดีๆนี่เองเลยนะ <laughs> มีตู้กาชาหลายอันเนาะเปิดพวกหาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอร้านค้าทั่วไปนะครับนี่ครับร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ร้านอาหารร้านชิปนะครับร้านเสื้อผ้า เราก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าดีมากเลยนะร้านเฟอร์นิเจอร์นี่ครับ เห็นไหม นะตกปลานะครับ นี่อุปกรณ์ตกปลานะครับ มีวิศวะ ก็มานะ ประมาณนี้ประมาณนี้ร้านแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีของแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้จะเป็นแต้มเกี่ยวกับเพื่อนแน่เลยท่านผู้ชมครับเราไปทำโครงภารกิจอะไรแบบนี้เราจะได้แต้มตรงนี้มาเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเรา ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆนะครับ ตั้งค่าผมหาไม่เจอเหมือนยังไม่เปิดเลย เอาเป็นว่าใครที่อยากจะ test เกม Open World Sandbox แบบนี้ ก็ลองดูกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ